ครับ สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ครับ จะมาดูหอยกัน ว่าหอยของเรา ที่ปล่อยลงบ่อประมาณ เกือบสองอาทิตย์นะครับ ไข่หรือยังนะฮะมาดูกันเลย มาดูกันเลย ไข่หรือยัง นี่เลย ไข่ล่ะครับ น่าจะไข่เมื่อคืนนี้ น่าจะไข่เมื่อคืนนี้ น่าจะหลายร้อยตัวอยู่นะครับตัวนี้ สำหรับหอยโข่งใต้นะ อ่า นี่คือบ่ออนุบาลนะครับ บ่ออนุบาลสำหรับฟักไข่ ครับ เราจะเก็บไข่มาฟักที่นี่นะครับ ไปดูลูกหอย หอยขมแล้วกัน หอยขมหอยขม โอ้หอยขม เราปล่อยลงไป ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เขาก็ได้ไข่แล้ว นี่ครับ อันนี้ลูกมันนะครับ ลูกไข่หอยขม อ่า เท่าลูกปัดแล้วนะครับ เท่าลูกปัดแล้ว อ่า เกษตรวิถีใหม่นะครับ นี่คือบ่อหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ของเรา นี่ครับ ไข่แล้วก็มี ให้ดูกันนะครับ เขากินใบมันแล้วก็ใบผงชูรสนะครับ แล้วก็ใบมะละกอ นะครับต้นทุนต่ำ สำหรับใครอยากจะเลี้ยงนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับกระชังบกกระชังน้ำกระชังน้ำนี่จะดีไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้าเป็นกระชังบก เหมือนอ่าหอยโข่งนี่จะเราจะได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันเน่ามีกลิ่นมีอะไรแล้วเปลี่ยนนะครับ โอเค ครับสวัสดีครับ